สวัสดีครับวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ มิถุนาสองห้าหกหก นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัว Land Series สาม นะครับ หนึ่งศูนย์เก้า นะครับ นี่ก็เป็น body นะครับ เป็น body ลิขสิทธิ์นะครับของ Land Rover เลยนะ แล้วก็ผลิตโดยบริษัท Boom Racing นะครับ Boom Racing ตัวนี้ก็เป็น เป็นเขาเรียกว่าตอนนี้ก็เป็นฮอตฮิตอยู่นะครับ หัวข้อในใน ในพวกเพจของ Facebook กันครับ เกี่ยวกับพวกรถสเกลนะครับ เพราะว่ามันก็มีความสวยงามนะครับ แล้วก็ฝรั่งก็จะชอบรถที่มีลักษณะที่เป็นรถคลาสสิกนะครับ บูมก็เลย จัดตัวนี้ออกมานะครับ นี้ก็ ในกล่องเนี่ยก็จะมี เป็นกล่องใหญ่ๆอย่างนี้ครับ แล้วก็ไอ้ตัวกล่องนี้ก็จะอยู่ข้างในนะครับ นี่ผมก็ได้มาแล้วก็ ตัวนี้เนี่ยมันจะมีสองกล่องกล่องหนึ่งจะเป็นกล่อง ของ body ก็คืออันนี้นะครับ body เป็น body แข็งนะครับ ลักษณะก็เป็น body แข็งแล้วก็ ต้องมาประกอบเองทำสีเองนะครับ ตัว body เนี่ยก็สามารถที่จะ ทำให้เป็น เหมือนกับเป็นรถเปิดประทุนได้นะครับ เปิดประตูได้เปิดฝากระโปรงได้เปิดกระบะท้ายได้นะครับ แล้วก็ลักษณะ ของ ตัวกระบะในท้ายเนี่ยก็มีวัสดุค่อนข้างหนานะครับ ค่อนข้างหนา อันนี้ตัวฐานล้อคือสามสามสี่นะครับสามสามสี่ สามสามสี่มิลนะครับตัว body แข็งนะครับ ก็ ลักษณะของพลาสติกก็ทำมาได้เนียนมากนะครับเพราะว่า ถ้ามีการขอลิขสิทธิ์จากตัว รถจริงแล้วเนี่ยเขาก็จะทำ เนียบสุดๆนะครับเพราะว่ามันก็เป็นการ อ้างอิงถึงตัวแบรนด์ จริงๆของตัวสินค้าด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ทุกอย่างต้องเป๊ะนะครับเดี๋ยวเรามาแกะตัวนี้ตัวตัว body กันนะครับ ตัว body ในกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ เป็น เป็น ตัว เบาะแยกนะครับสามที่นั่ง นะฮะเปิดประตูได้ฝากระโปรงได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าในนี้มีอะไรบ้างนะครับ ก็เปิดมาก็มี ชัวร์ๆก็เป็นคู่มือการประกอบนะครับ ก็ ละเอียดนะครับ ค่อนข้างละเอียดเลยนะครับผมก็เปิดดูคร่าวๆนะครับก็ยังไม่ได้ดูอะไรจริงจังนะครับ เพราะว่ามัวแต่จัดของอยู่นะฮะ ก็แต่ว่าก็ไม่น่าจะ ยากนะครับคู่มือนะครับแล้วก็เป็นชุดต่อไปก็เป็นชุดเบาะนะครับเบาะแยกเป็นสามที่นั่งนะครับ เป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นประตูนะครับ ประตูก็จะให้มี ให้มาสองแบบนะครับก็คือหนึ่ง แบบที่เวลาใส่แล้ว เวลาใส่หลังคาเนี่ยเราก็ใช้ ประตูที่มี บานประตูเต็มๆอย่างนี้ครับถ้า เราเล่นในลักษณะแบบเปิดประทุนเนี่ยก็ใช้ประตูที่ มีแค่นี้เป็นประตูไม่ต้องมีกระจกข้างบนนะครับ นะครับ แล้วอันนี้ก็เป็นฝาท้ายของเขานะครับ ฝาท้ายนี่ก็ เป๊ะเลยนะครับ กระจกเนี่ยก็จะมีการ ไม่ใช่ประตูก็จะมีคล้ายๆเป็นลูกน็อตรูปน็อตนะครับเล็กๆเล็กๆเนี่ย ก็ถือว่าละเอียดนะครับ ต่อไปฝากระโปรงครับ ฝากระโปรงมีมาให้สองแบบนะครับแบบหนึ่งก็คือเอาไว้วางยางอะไหล่นี่เว้ามานะครับอันนี้แบบเรียบๆเฉยๆนะครับ ก็ เจาะรูไว้สำหรับการใส่บานพับมาเรียบร้อยนะครับ สองแบบ หลังจากนั้นอันนี้ก็เป็นตัว ห้องโดยสารนะครับเขาก็เว้า ทำตรงนี้ขึ้นรูปมาเพื่อที่จะหลบตัวเกียร์นะครับเป็นลักษณะเป็นเกียร์เลยนะครับ ก็จะได้ไม่ติดไม่ต้องมาตัดอีกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวล้อ อะไหล่นะครับล้อที่ใส่ยางอะไหล่เป็นพลาสติกนะครับจะได้ไม่หนักนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดพวก กระจกนะครับเป็นกระจกบังลมหน้า กระจกข้างนะครับแล้วก็กระจกตัว ตัวตรงหัวแคปซูลตรงนี้นะครับตัวนี้ อีกสองฝั่งนะครับ นี้ก็จะเป็นพวก กรอบไฟนะครับ มีกรอบไฟต่างๆกระจังหน้า อันนี้ก็เป็นคอนโซลนะครับ เป็นชุดคอนโซลพลาสติกสีดำ อันนี้ก็จะเป็น เป็นอะไรไม่รู้อะ ส่วนประกอบมันนะฮะนี่เป็นโคมไฟ โคมไฟหน้านะครับ นี่ก็เป็นพวกพวงมาลัยต่างๆเกียร์นะฮะ อันนี้เป็นโลหะ ชิ้นชิ้นเดียวเลยในนี้เพราะว่าเป็นตัวล็อกเป็นตัวยึด body นะครับตัวนี้ บูมให้มาด้วย อันนี้ก็จะเป็นกรอบของ เอ่อกระจกบังลมหน้านะครับให้แยก ครับให้แยกมา แล้วก็เป็นตัว กระจกมองข้างนะครับแบบคลาสสิก เลนส์ไฟ นะครับ แล้วก็ตะแกรงข้างในนี่เป็นสเตนเลสนะครับ ละเอียดยิบเลยนะครับอันนี้ อันนี้ก็เป็นกระจกเหมือนกันนะครับน่าจะเป็นบังลมหน้าครับ แล้วก็ที่ให้มาด้วยก็จะเป็นยาง ที่เป็นยางอะไหล่นะครับ แล้วก็ สติ๊กเกอร์ Defender Land Rover นะครับ แล้วก็ในนี้ก็จะเป็นถุง น็อตต่างๆนะครับที่ไว้ประกอบพร้อมทั้งเครื่องมือนะครับมีสว่านด้วยนะครับในนี้ อ่า โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราจะมา ดูตัว แชสซีนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ มันก็เป็นกล่องแบบนี้นะครับ ก็ทีนี้ก็มีคู่มือการประกอบแชสซีนะครับ ก็ไม่ยากครับ แล้วก็มียางนะครับ สี่เส้นพร้อมล้อนะครับ ล้อ ล้อเป็นล้อแบบคลาสสิกนะครับแล้วก็มีดุม ดุม ดุมแบบ เข้ากับล้อเลยอ่ะสวยสุดนะครับสวยมากนะครับ ล้อสี่ล้อนะครับพร้อมยาง อันนี้ก็เขียนว่า ยาง หนึ่งจุดเก้า นะครับสูง เก้าสิบเจ็ด นะครับกว้าง ยี่สิบหก นะครับ ก็เป็นยางแคบๆนะครับ เหมาะสำหรับรถแบบคลาสสิกนะครับ แล้วก็คาน คานเป็นตัว BRX แปดสิบ นะครับ คานประกอบมาแล้วครับ ประกอบมาเรียบร้อย แล้วก็ตัว ห้องเกียร์ครับ ห้องเกียร์ก็ยังไม่ประกอบมานะครับ ชุดนี้เดี๋ยวเราจะประกอบโชว์ไว้ที่สนามนะครับเผื่อว่าใครอยากจะมา ชมนะครับก็มาได้ มาดูได้ก่อน ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนะครับ นะครับ แล้วก็แชสซีชุดแชสซีก็เป็น แชสซีโลหะนะครับ แชสซีโลหะ เป็นอลูนะครับ มีโลโก้บูมตรงนี้นะครับ แล้วก็มีอีกถาดหนึ่งครับ ถาดหนึ่งนั้นก็จะเป็น ตัวกันชนหน้าและหลังนะครับ งานสวยงามมากเลยครับคนที่เคยประกอบของบูมแล้วก็จะรู้เลยว่า งานมันสุดนะครับ สวยงามคุ้มราคานี่ก็จะเป็นชุดเพลานะครับแล้วก็ส่วนประกอบยึดหูโช้คต่างๆนะครับในนี้ แล้วก็ที่มีมาให้ในนี้ก็เป็น servo นะครับ servo สำหรับเปลี่ยนเกียร์เพราะนี้มีสองเกียร์ตัวถาด ตัวถาดใส่แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นตัวเอาไว้ตรง ตรงกลางนะครับเป็นตัวที่วาง transfer นะครับอันนี้ก็จะประกบอย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลา เวลา ผ่านอุปสรรคเนี่ยมันก็จะลื่นไปได้ง่ายเลยนะครับตัวนี้แถมมาเลย นอกนั้นก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ น็อต ชุดประกอบต่างๆนะครับ จระบีโช้คน้ำมันโช้คนะครับ แล้วก็แหนบนะครับอันนี้ชุดช่วงล่างรุ่นนี้นะครับเป็นแหนบนะครับเหมือนจริงนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นเพจนะครับ ก็จะเขียนไว้เลยว่า BRX ศูนย์สอง Series สาม นะครับแล้วก็ RC Scale Thailand นะครับอันนี้เขาสั่งทำพิเศษมาให้นะครับ สำหรับ dealer นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็คือ ตัวรหัสของมันก็คือ BRX หนึ่งศูนย์เก้า นะครับตัวตัวเลขเนี่ยมันก็จะ run ไปเรื่อยๆนะครับศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า นะครับไปเรื่อยๆก็คือรถแต่ละคันเนี่ยก็จะมีเลขตัวนี้ไม่เหมือนกันของผมได้ BRX หนึ่งศูนย์เก้า นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับคร่าวๆจะได้ไม่ยาวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพอ ประกอบเนี่ยจะเป็นอาทิตย์หน้าเนี่ยก็ จะประกอบ ค่อยๆประกอบแล้วก็เดี๋ยวจะ ถ่ายคลิปเก็บไว้แล้วก็เอามาตัดต่อ แบบไม่ยาวนะครับเอามาให้ท่าน ดูเป็นระยะระยะนะครับเพราะว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าต้องทำสนามแข่งด้วยครับแล้วก็ต้องมาประกอบรถด้วยนะครับก็ไม่รู้จะเสร็จหรือเปล่านะครับแต่ว่าสนามแข่งเสร็จแน่นอนครับเดี๋ยวเราแข่งกันวันที่สองกรกฎาคมนะครับ นักแข่งตอนนี้ก็มีประมาณสักสามสิบคนแล้วนะครับ ก็ปิดรับสมัครแล้วนะครับเอาแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่า เดี๋ยวจะ เวลาจะไม่ทันนะครับ ไม่ได้เตรียมกรรมกรรมการด้วยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตาม ห้า ช่องทางของเรานะครับของเราก็มี Facebook YouTube Instagram เว็บไซต์ แล้วก็ Shopee นะครับ ทั้ง ห้า ช่องทางก็ใช้ชื่อเดียวกันชื่อว่า RC Scale thailand นะครับ ไลน์ ไอ ดี นะครับ เอช ดี Alien นะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด เก้า นะครับ แล้วก็คันนี้นะครับลืมบอกราคานะครับ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ถ้ามาเล่นที่สนามก็แถมบัตรเล่นฟรีให้อีก สิบ ใบนะครับ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทก็ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ